อย่างแจ่มเลยหลังนี้ หลังสุดท้ายครับ ปิดท้ายให้ ต้องจังซี่แม่ มีไหมมุมนี้ โอ้โห มีครับผม โอ้ย ใสสวย รุ่นใหญ่ขึ้นมา คือบ่ หลังแรกครับ โอ้ย หลังแรกมีโตครับพี่น้อง มาลูกออกมา ตัว นี่ครับ ครับผม ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ ครับผม พบพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับช่องอินไซด์ไทบ้านครับผม กับบรรยากาศหมอกหนาๆ ครับผม ด้านหลังเฮา <laughs> เต็มเลย นี่ครับ มีแต่หมอกเลยครับ มันหันยางหนาเลย ขี่รถพามามันคือหาย <laughs> นี่ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับผม คือเก่าละ ช่องเฮา มื้อนี้พามาเบิ่งตุ้มปลาไหลอีกแล้วครับผม บ่ได้ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกเด้อครับผม มาไต่ไฟใส่ เฮ็ดงานแล้วค่ำๆ ก็มาใส่ครับผม มื้อนี้ย้ายหมายครับผม มาแถวดอนม่อนะครับ หม่องนี้เขาเอิ้นว่าดอนม่อ มันอยู่มอๆ ครับผม โอ้ พุ้นหมอกทางพุ้น อย่างแจ่มเลย พุ้นทางพุ้น เอ้า มาลุ้นกันครับผม สระเจ้าของครับ สระนี่ นี่นาเจ้าของอยู่นี่ ใส่ไว้สองครับ สระนี่เคยถืกลักดุเอื้อน <laughs> มาลุ้นเบิ่งครับผม เนาะ เปิดไฟยังหน่อย เสียงไว้ในผักตบครับหลังนี้ คือบ่ หลังแรกครับ โอ้ย หลังแรกมีโตครับพี่น้อง ป๊าด หุงสีมันนี่โดนแล้วครับ ดอนม่อ ปุ่นข้าได้ไปทางปุ่นครับ ว่านั่น อู้ หมอกไหม ใส่แต่ใส่ทางปุ่น มันเป็นคลองเนาะ มันก็อยู่บ่ห่างกันเลยครับนี่ สระหม่องผมใส่ก็อยู่นี่ ป๊าด มาเบิ่งเหยื่อครับผม มื้อนี้เปลี่ยนเหยื่อ เอาเหยื่อแบบสูตรเก่าผมเลย หอยเชอรี่ครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง หลังแรกอะ พี่น้อง แหกหมานครับผม จัดแบบ จักตัว สาม สาม บ่ สามแต้มครับ นี่ หม่องใส่เด้อครับ นี่ต้องเลือกแบบนี้ พุ้นอีกหลังหนึ่งครับ เนี่ย ตั้งไว้ก่อนเฮา แจ๋ว พี่น้อง สามแต้ม ใส่บ่ทันใหญ่ปานใด หลังนี้ถืกประจำเลยว่ะ นี่ครับ เหยื่อเฮา ทุบ บ่ต้องผสมอีหยังครับ หอยอะ เหยื่อหาได้ง่าย เก็บเอานำคลอง ไปไป จักหน่อยก็สูบแล้วครับสระนี่ เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อครับ ของพ่อดอกวะ พ่อเฒ่า ขายคือเก่า สูบเองเบิดน้ำมันเทื่อละพัน <coughs> สู้บ่หลังนี่ มา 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 มีน้ำลึกจักหน่อยครับ ย่านเปียก ย่านเข้าบูด ไม่หยังล่ะ กบติ สู้เขาบ่ หลังนี้ปกไว้อย่างดีครับ เพราะว่าโซนนี้มันหาย ไม้เสียบครับตัวนี้ เงียบครับ เอา สองหลัง เข้าหลังหนึ่งก็ยังดี แต่แต่ละสระ ฮึบ ไม้เสียบ ไม้เสียบ ไป เดี๋ยวเบิ่งหลังใกล้ๆ กันครับนี่ สระหลังใกล้ๆ กัน ฝากมอไซค์ไปนี่แหละ โอ้ย หมอกกลับมาอีกแล้ว เอาหลังนี้ก่อน หมานมาแล้วครับผม หลังแรกเลย แจ๋ว ไป นี่หลังใกล้ๆ ครับนี่ สระหลังใกล้ๆ หายใจบ่อิ่ม ใกล้หมอกคือหายใจบ่อิ่ม อันนี้หลังเดียวครับ ตุ่มหลังใหญ่เฮา คือไปไหน คือไหน คือไหน หลังนี้ หลังนี้ อยู่ไหน ไหน อยู่ข้างล่างพุ่นนะ บ่เข้าครับหลังนี้ ไม่เข้า นี่ก็มี เป็นตาเข้าดีแท้ พอได้กินดิ เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ ไป ลื่นลื่น ไปครับผม มื้อนี้ใส่ไว้ 10 กว่าหลังนี่แหละ ส่ำเก่าเฮาละ หลังที่สามบ่เอาครับ เหยื่อหอย อยู่นี่ก็ไว้ใจได้ครับผม เหยื่อหอย ถ้ามีปลาไหล ใส่ไว้ใกล้มันนี่ มันมาดมแท้ละ ดมปุ๊บ ก็แล่นหาปั๊บ ไหลดีแฮงนี่ปลาไหล สมชื่อมันแหละ ไป อีกสี่หลังครับ อยู่สระใกล้ๆ กัน ไป สองสระครับ สระนี่ใส่หลายๆ เทื่อนี่ค่อนข้างที่จะถืกครับ แต่ว่ามันบ่เป็นตามีแหม มันบ่หกบ่หยังครับ ลางปีบ่หกบ่หยังเลย ผมใส่ถิ่มไว้แบบเห็นชัดๆ เลย ก็เข้าดีครับผม สระนี่ แต่ว่ามันแปลกกัน ต้นบักม่วงอีกสระหนึ่งอยู่พุ้น โซนนี้หมายหนูเบิ่ง หมายหนูครับนี่ แต่ว่าบ่ทันครับ บ่ทันงัว งัวเพิ่นปล่อยออกมานี่ โอ้ ย่ำหมด งัวประมาณในหมู่บ้านนี่เด้อครับ ประมาณเกือบ 300 ครับ ปล่อยเลี้ยงนำกันเลย เวลาปล่อยออกมานี่ ท้ายบ้านย่างมาลัดมานี่ล่ะ เหยียบย่ำหมด ขออนุญาตลงข้างล่างครับ โอ้ย นกกระปูด ฮอยงัวเหยียบเบิด แต่มีขวยงามใหม่ๆ อยู่ครับ มาเบิ่งนี่เฮา สองหลังครับ ใส่ใกล้ๆ กันอยู่ จะจ่อกัน คือบ่ อย่างที่ผมพูดไว้ไหมเอ่ย ทำไมเบาจัง ได้ละตัว อย่าบอกไว้ <laughs> ดูอีกหลังหนึ่งครับ ว่าเห็นขวยหนูในๆ อยู่ครับ ทางไหน นี่ หลังหนึ่งเฮา เอ้า บ่มีเลยติ ไอ้ยา มีกับบ่มีครับ ต่อไปกัน ตัวยังดอกมันมาตอมอยู่นี่ สองหลังสระนี่ครับ บ่เอาครับ อย่า เดี๋ยวนี้ออกกัน นี่มันติด เหยื่อหอยครับ รู้เรื่อง ไป วางไว้นี่ก่อนครับ กลับมาเอา สระหนึ่ง สองหลัง ไปสระทางนี้ก็คร้านย่างครับ ตุ้มปลาไหลบ่หลาย ไป เดี๋ยวไปเจอกันหม่องสระแล้วกันครับ ย่างไกลอยู่ดอก ถึงละ ถึงละ ตรงนี้หนึ่งหลัง ใส่ละ ใส่ไปใส่ปะ เจอแล้ว นี่ไง ลอยฟูขึ้นมาครับ บ่มีหยังอีกคือเก่า พ่อใหญ่หนุ่ยเอาไปหมดแล้วบ่ <laughs> เซียนปลาไหลประจำหมู่บ้านครับ พ่อใหญ่หนุ่ย ว่าหั่นขี่รถสวนกัน ก็ดักกบมาได้ประมาณ 3 โลนี่แหละ ใส่ 10 กว่าหลัง หมานคัก หลายหลังละเด้อหัวหน้า <laughs> เป็นแนวนี้ เพิ่นว่าคักเติบอยู่เด้อทางนี้ เป็นตามีอยู่ เอ้า หลังสุดท้ายสำหรับสระนี่ครับ มีไหมมุมนี้ ยุงคือหลายแท้ โอ้ย อู้ เข้าวะนี่แหม ไม่ใช่เบิด พี่น้องว่า ไปไหนหมด <laughs> ไม่เอาเลย ไม่เอาเลย ไป เหลืออีกเครื่องหนึ่ง โอ้ย บ่แม่นเครื่องเว้ย สี่ เจ็ด เอา เกือบเครื่องละ นี่ได้ลุ้นอยู่ครับ อีกเครื่องหนึ่ง ยามไปแล้วเจ็ดหลัง ใส่ไว้เป็นตาเข้าก็บ่เข้าเว้ย ขี้เดือนก็หายากครับช่วงนี้ ยามคืนก็คร้านออกมาไต่ <laughs> มันออกช่วงตี 2 ครับ ขุดเอาดินแก่นหมดล่ะ แต่ก็สิพยายามหาดอกครับ คันว่าอยากใส่อีหลีอะ มีเวลาอีหลีนี่ผมขุดแท้ละ มีหอยเอาไปไต่ไว้ยามคืนครับนี่ จักทุ่ม 2 ทุ่มผมออกไปเลย ได้เทื่อละ 50 หัวอยู่ ไป ไปเบิ่งสระนี่ครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ ของผมย่างไปไกล แต่ว่าเราต้องกลับมาเอามอไซค์ก่อน โอ้ คนมาเลี้ยงเป็ดบ่ อุ้ย มันเห็ดหกแท้ เอ้า มุมนี้หลังนึงครับพี่น้อง มันเป็นจั่งใดเหมือน แต่ก็จั่งซี้ล่ะครับ <laughs> มีถืกแน่บ่ถืกแน่ น้ำหลาย ก็โอกาสถืกน้อยกว่าน้ำน้อยเนาะ แต่ว่าจักหน่อยเพิ่นก็สิสูบแล้ววะนี่ น้ำแห้งๆ อ๋อ หลังเสียเพื่อนเลย ไม่เสียเพื่อน มีไหมมุมนี้ โอ้โห มีครับผม โอ้ย ใสสวย รุ่นใหญ่ขึ้นมาครับ โอ้ย สวยสวยสวยรุ่นนี้ รุ่นนี้มัน โอ้โห ใหญ่กว่าหน่วยบักคูณอยู่นี่ ใสงามอยู่ครับ ได้การ ได้การ บักไม้เสียบเฮา รู้เรื่อง ไป หลังนี้ก็สิถืกดีครับผมนี่ จำได้เลย เอาตัวอันผมปะใส่ในมัน รู้เรื่อง รู้เรื่อง ใสงาม ใสงาม <laughs> ไป ย่างอ้อมเอาบัดเนี่ย ไปครับ สระรองสุดท้ายแล้ว สระนี่ใส่ไว้สามเลยครับ ว่าแม่นควายหนู <laughs> เด่นชัดเลย ใส่ไว้สาม ตะกี้เพิ่นบ่ทันขุดแบบเนี้ย เป็นฝั่งแบบธรรมดาใหญ่ๆ มันก็สิเข้าดีครับสระนี่ มาเบิ่งมื้อนี้เบิ่ง ผมคิดว่ามีปลาไหลดอก ผมเลยใส่ไว้สามเลย สิเป็นจั่งใด ปลาไหลสิมาพ้อตุ่มเฮาบ่ มาหลังแรกของสระนี้ ตามนั้นครับ ไม่เข้า หลังน้อยเรา วางไว้ก่อน หลังหนึ่งครับ ขออนุญาตย่างข้ามไปก่อน ลึกเด้อ เป็นไง สู้เขาบ่ละ อย่าว่าโถ่ย ไปใส่เบิด สองหลังแล้ว สองหลังแล้วอยู่นี่ ไม่เอาเลย มา หลังนี้ว่าไง โอ้ เบาครับ โอ้ ขี้ลายแต่ว่า ใส่ไปสามหลังเนี่ย บ่เอาเลยวะ เฮ้ย ไม่เอา ขี้ลายแท้ โอ้ย มีบ่อนต่อหน้าอะไรเถอะ บ่มีปัญญาเอา <laughs> ปลาก็ได้ ยังพอมีอยู่ครับปลาไหล แต่ว่าก็เข้าบ่ทันดีคือบาง ผมใส่ช่วงใกล้ปีใหม่ ต้นก็ใกล้ปีใหม่แล้วครับนี่ แต่ว่าน้ำมันหลาย ปีกายน้ำมันน้อยเนาะตัวนี้ ก็ถือว่าบ่เข้าดีส่ำที่คิดไว้ ที่คิดไว้ก็คือเข้าทุกหลังเลยครับ <laughs> โอ้ย เว้าไปเนาะ เอ้า เดี๋ยวหลังสุดท้ายครับ ใส่ไว้สาเจ้าของกัน สาเจ้าของติดทาง มีนาสองหม่องครับอยู่นี่ ไปลุ้นชมนำกัน ไป มา สุดท้ายแล้วครับผม หลังสุดท้าย สางเจ้าของ สางนี้ก็จังไดล่ะ ปีกายสูบเอาปลาครับผม บัดนี้ ตอนมาแทงปลาไหลนี่ อาวเพิ่นมาแทงบัดนี้ ได้หลายเติบครับผม ได้ว่าแม่น 5-6 โลพุ้นละ มีตัวใหญ่ สูบน้ำออกแล้วก็แทงตามฝั่งครับ หลังสุดท้ายหลังยาวเฮา พอบ่ พี่น้องว่า อู้ ติด ผมใส่ไว้แน่นแฮงบด ออกก่อนซะ อย่างแจ่มเลยหลังนี้ หลังสุดท้ายครับ ปิดท้ายให้ ต้องจังซี่แหม ต้องแบบนี้แหม ไปเบิ่งกันครับผม อุ้ย ว่าแล้วตัว มันยังเหลือครับ เอาซุ่มแท่งไปบ่หมดดอก เบิ่งหอย ใส่แบบเต็มๆ คาราเบล โอ้ มาเบิ่งนำกันครับ จักตัว เพราะว่าแม่นสี่พุ้นละเด้อนี่ สี่ตัวพุ้นครับ แต่ว่ามันดากมันอยู่เลิกเนาะ หลังมันยาว ก็เลยแนมไกลๆ เนี่ย เอานะครับ ว่าแต่สิประมาณมาหลังสุดท้ายครับผม สี่แต้มอาญะ มันยาวครับผม หลัง ไป ได้การอยู่ครับผม หลังสุดท้ายเฮา กลับบ้านดีกว่าเรา พอได้อยู่ครับ ไป กลับบ้านเฮาครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันเนาะ เอาครับผม เดี๋ยวเฮาแยกตัวมันเข้าออกมาก่อนเนาะ สิได้เอาเก็บครับ นี่ตัวเข้าหนึ่งหลัง ตัวนี้บ่เข้า ว่าหั่นปลาไหลสอดออกมาครับ <laughs> หัวว่าซั่น ถืกหยังบุ ก็เลยดีนะ แนมเห็น เก็บทันครับ หลังนี้ไม่เข้า หลังนี้ไม่เข้า เข้าแต่กุ้ง หลังนี้ก็ไม่เข้า หลังนี้ก็ไม่เข้า นี่ครับ หลังนี้เข้า หลังที่สอง เข้าอยู่สามหลังว่ะ แม่นบ่ นี่หลังนี้สอดครับ หลังที่เข้า ตัวใหญ่ ใส่เลย หลุดออกว่านะ นี่ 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 ห้อยเชือกขาด ดีนะแนมเห็นครับผม เก็บมานี่ เก็บมาใส่อันนี้ ออกมาลูก ออกมา ใจเย็นๆ อย่าเข้าเลื่อยนี้ เอา สรุปเข้าสามครับ แต่ว่าก็เข้าดีอยู่ สามหลังเฮา เดี๋ยวขอไปเก็บก่อนเด้อพี่น้อง กล้องก็ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมมันครับหลังนั้น ได้ซ่อมหลายหลังอยู่ นั่นแหละ ไว้ส่วนอุปกรณ์หากินเฮาพุ่นละ เดี๋ยวค่อยแขวนครับ เก็บนำกัน นี่ก็แมบครับ นี่มีเฮ็ดเองไงอย่างเนี้ย วางไว้ก่อน บ่ทันห้อยดอก รอเพื่อนกัน สรุปกะ ใส่ละ เข้าสามหลังครับผม เดี๋ยวหยุดวิดีโอแป๊บนึง เอาหนึ่ง โอเคครับ มา เอาหลังนี้ก่อน จักตัว เดี๋ยวนับแต้มไปพร้อมกันครับผม กี่แต้มเนี่ย มา มา มาลูก ใส่น้อย หนึ่งแต้ม ออกมาอีก พึบพึบ สอง สาม โอ้ หลังแรกที่เฮายามครับ สามแต้ม มา เอาหลังยาวก่อนละกัน มันไหล โอ้ มีปูอะหยะเลยบัดนี้ อะหยะเลย พี่น้องว่า โอ้ย นับบ่ทันครับ <laughs> นับบ่ทัน เอาปูออกก่อน ปูน้อยเฮา น่าจะประมาณว่าหันสี่ตัวครับ เป็นเจ็ดเนาะ อะหยะอยู่นะ หลังสุดท้ายครับ เขาดีว่าแม่นหลังยาวนี่แหละ ว่าหันสี่ตัว หลังสุดท้าย หลังที่สามครับ ใหญ่สุดแล้ววะ มาลูกออกมา ปูอะ ปูอะ นี่ครับ การได้การ ฮอยถืกแหลมตัวนี้ มีแต่ฮอยหลอดแหลมนะครับ แหลมพ่อใหญ่หนุ่ย <laughs> ตรวจแต่พ่อใหญ่หนุ่ยเด้อบัดนี้ เอาครับผม กับผลงานวันนี้เนาะ 12 หลังครับ ได้ประมาณโลกว่าอยู่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ตัวใหญ่สุด สายไหล เอา โอเคครับผม หันมีคนมาเอิ้น เอา คลิปนี้ก็คือสิได้ไว้ส่ำนี้แล้วครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม มาคลิปนี้จั่งใดผ่านไปผ่านมานะครับ จั่งใดเฮามาพ้อกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ หากินขอให้มันหมานครับผม เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เก็บ เก็บ เก็บ